วันที่ 6 ธันวาคม 2567 นางสาว สุดาวรรณ หวังศุภกิจโกศล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม เปิดเผยว่าตามที่นายกรัฐมนตรีสั่งการให้ทุกหน่วยงานสำรวจพื้นที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมในจังหวัดภาคใต้ และให้กำหนดแนวทางเยียวยา และรายงานให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีรับทราบนั้นนายพนมบุตรจันทรโชติอธิบดีกรมศิลปากรได้รายงานว่าสำนักศิลปากรที่ 11 สงขลาได้สำรวจโบราณสถานและหน่วยงานในสังกัดในเขตพื้นที่รับผิดชอบพบว่าขณะนี้ปริมาณน้ำท่วมขังภายในโบราณสถานเริ่มมีระดับน้ำลดลงจะกลับเข้าสู่สภาวะปกติแล้วหากไม่มีฝนตกเพิ่มเติมอีกและสำนักศิลปากรที่ 11 สงขลาจะเร่งสำรวจความเสียหายเพื่อเตรียมแผนบูรณะโบราณสถานที่ได้รับความเสียหายรวมถึงแผนงานซ่อมแซมปรับปรุงอาคารหน่วยงานที่ได้รับผลกระทบต่อไปรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมกล่าวว่าจากการสำรวจเบื้องต้นพบว่ามีโบราณสถานในพื้นที่ความรับผิดชอบของสำนักศิลปากรที่ 11 สงขลาได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมดังนี้โบราณสถานในพื้นที่จังหวัดปัตตานี2แห่งคือโบราณสถานเมืองโบราณยะรังตำบลยะรังอำเภอยะรังพบน้ำท่วมขังที่อาคารโบราณสถานบ้านจาเล็ดหมายเลข1 2 3 และ 8 และโบราณสถานมัสยิดกรือเซตตำบลตันหยงลุลกอำเภอเมืองปัตตานีพบการท่วมขังจากน้ำฝนที่ตกสะสมในบริเวณลานมัสยิดสถานการณ์น้ำในพื้นที่มีระดับน้ำลดลงต่อเนื่องโบราณสถานในพื้นที่จังหวัดสงขลา5แห่งคือโบราณสถานศาลากวงตำบลหัวเขาอำเภอสิงหนครพบว่าในพื้นที่มีระดับน้ำลดลงแต่ยังคงมีน้ำท่วมขังในพื้นที่โบราณสถานแต่ระดับน้ำต่ำกว่า10 เซนติเมตรโบราณสถานศาลาบ่อเก๋งตำบลหัวเขาอำเภอสิงหนครพบว่าโบราณสถานไม่มีน้ำท่วมขังมีเพียงขยะมูลฝอยที่ถูกคลื่นซัดเข้าหาที่ราบบริเวณที่เป็นพื้นที่โบราณสถานเท่านั้นโดยขณะนี้อยู่ในระหว่างดำเนินการทำความสะอาดโบราณสถานป้อมเมืองสงขลาเก่าหมายเลข1ตำบลหัวเขาอำเภอสิงหนครในบริเวณพื้นที่โดยรอบโบราณสถานไม่มีน้ำท่วมขังแล้วขณะนี้สถานการณ์เข้าสู่สภาวะปกติโบราณสถานป้อมเมืองสงขลาเก่าหมายเลข2ตำบลหัวเขาอำเภอสิงหนครในบริเวณพื้นที่โดยรอบโบราณสถานพบมีน้ำท่วมขังระดับน้ำต่ำกว่า15 เซนติเมตรแต่โบราณสถานยังไม่ได้รับผลกระทบและโบราณสถานป้อมเมืองสงขลาเก่าหมายเลข3ตำบลหัวเขาอำเภอสิงหนครในบริเวณพื้นที่โดยรอบโบราณสถานมีน้ำท่วมขังเพียงเล็กน้อยขณะนี้สถานการณ์กลับเข้าสู่สภาวะปกติแล้วนางสาวสุดาวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมกล่าวว่ากรมศิลปากรได้รายงานอีกว่ามีหน่วยงานในสังกัดได้รับผลกระทบจำนวน6แห่งดังนี้ 1. หอจดหมายเหตุแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถยะลามีรอยน้ำรั่วซึมภายในตัวอาคารห้องคลังเอกสารจดหมายเหตุเอกสารมีคราบเชื้อราขณะนี้ได้ประสานสำนักสถาปัตยกรรมเร่งจัดทำแบบรูปรายการเพื่อขอรับการจัดสรรงบประมาณซ่อมแซม 2. หอสมุดแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถสงขลา มีน้ำรั่วซึมที่ผนังและฝ้าเพดาน เนื่องจากฝนตกหนัก ขณะนี้ประสานสำนักสถาปัตยกรรมลงพื้นที่สำรวจ เพื่อจัดทำรูปแบบรายการซ่อมแซมปรับปรุงตัวอาคารแล้ว 3. หอสมุดแห่งชาติกาญจนาภิเษกสงขลา พบว่าน้ำไม่ท่วมแต่มีรอยรั่วบางจุด ขณะนี้อยู่ระหว่างจัดทำรูปแบบรายการซ่อมแซม 4. หอจดหมายเหตุแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถสงขลา ไม่มีน้ำท่วมบริเวณสำนักงาน แต่มีน้ำรั่วซึมเล็กน้อยบริเวณท้องโถงด้านหน้า 5. พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ สตูล มีรอยน้ำรั่วบริเวณชั้น 2 เนื่องจากฝนตกหนัก ขณะนี้อยู่ระหว่างจัดทำรูปแบบรายการซ่อมแซม 6 พิพิธภัณฑ์มรดกทางวัฒนธรรม อิสลาม และศูนย์การเรียนรู้คัมภีร์อัลกุรอาน ตำบลละหาร อำเภอยี่งอ จังหวัดนราธิวาส พบการท่วมขังของน้ำบริเวณรอบที่ตั้งพิพิธภัณฑ์ ขณะนี้สถานการณ์กลับเข้าสู่สภาวะปกติแล้ว ทั้งนี้มอบหมายให้กรมศิลปากร และหน่วยงานที่ดูแล ติดตามและเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำท่วมภาคใต้อย่างใกล้ชิด และให้สำนักศิลปากรที่ 11 สงขลา เร่งสำรวจประเมินความเสียหายเพื่อจัดทำแผนบูรณะโบราณสถาน รวมถึงปรับปรุงซ่อมแซมหน่วยงานในสังกัดกรมศิลปากรที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม อาทิ หอสมุดแห่งชาติ หอจดหมายเหตุแห่งชาติ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ รวมถึงจัดกิจกรรม Big Cleaning Day ทำความสะอาดโบราณสถานต่างๆ ภายหลังน้ำลดต่อไป รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมกล่าวอีกว่า ได้รับรายงานว่าในส่วนของสำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรม ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ ได้ประสานสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ภาคใต้ เพื่อติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และรายงานข้อมูลต่อเนื่องทุกวันจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย รวมถึงประสานให้กำลังใจเครือข่ายทางวัฒนธรรม และประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่เข้าให้การช่วยเหลือ นอกจากนี้ได้รับรายงานว่ากรมการศาสนามีแนวทางในการสงเคราะห์เครื่องสมณะบริขารแด่พระภิกษุและสามเณรที่ประสบภัย รวมถึงการช่วยเหลือซ่อมแซมบูรณะศาสนสถาน กรณีประสบภัยของศาสนาอิสลาม คริสต์ พราหมณ์ฮินดู และซิกข์ที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย หรืออยู่ภายใต้องค์การศาสนาที่กรมการศาสนารับรอง กรณีการช่วยเหลือบูรณะซ่อมแซม อาคารสถานที่ที่ใช้ในการประกอบศาสนกิจ รวมถึงระบบสาธารณูปโภคที่จำเป็นในการประกอบศาสนกิจ เช่น ที่อาบน้ำละหมาด ระบบไฟฟ้า ระบบประปา เป็นต้น ทั้งนี้ศึกษานิเทศจะเร่งดำเนินการสำรวจรวบรวมข้อมูล และนำเข้าสู่คณะกรรมการพิจารณาให้การช่วยเหลือโดยเร่งด่วนต่อไป ติดตามต่อกดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN